โรงเรียนฮั้วเฉียวอุบลราชธานี 2 จัดตั้งขึ้นโดยดำริของมูลนิธิการกุศลอุบลราชธานี ซึ่งมีคุณสุรพลฐานานุศักดิ์เป็นประธานของมูลนิธิในขณะนั้น เพื่อเป็นสถานศึกษาสำหรับเยาวชน ให้มีความรู้ในด้านวิชาการ และสืบทอดคุณธรรม และวัฒนธรรมของบรรพชน โดยมูลนิธิได้มอบหมายให้สมาคมศิษย์เก่าฮั้วเฉียวกงฮักอุบล เป็นคณะทำงานดำเนินการก่อตั้งโรงเรียน และทำการเปิดเรียนภาคแรกอย่างเป็นทางการ ในวันที่ 16 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2548 ปัจจุบัน โรงเรียนฮั้วเฉียวอุบลราชธานี 2 มีผู้บริหารโรงเรียนคือ 1. คุณสุรพลฐานานุศักดิ์ดำรงตำแหน่ง
ผู้ลงนามแทนผู้รับใบอนุญาตโรงเรียน
2. คุณสายรุ้งกิจตรงศิริดำรงตำแหน่งผู้จัดการโรงเรียน 3. นายศักดิ์ชัยสิงห์ทองดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนฮั้วเฉียวอุบลราชธานี 2 มีแนวคิดในการจัดการศึกษาคือ มีสุข ดี เก่ง เพราะเราเชื่อว่า คนเราถ้าทำอะไรที่ตนเองชอบและมีความสุขแล้วจะทำได้ดี โรงเรียนฮั้วเฉียว 2 จึงเน้นให้นักเรียนเรียนรู้อย่างมีความสุข เพราะการศึกษาคือสิ่งที่คนต้องเรียนรู้เพื่อดำรงชีวิตอย่างฉลาด มีคุณค่า มีความสุข และสามารถอยู่ร่วมกับคนอื่นได้อย่างสร้างสรรค์ การศึกษายิ่งเรียนชีวิตยิ่งต้องดีขึ้น เมื่อเด็กมีความสุข สมองของเขาจะเปิดกว้าง พร้อมที่จะรับสิ่งต่างๆที่ครูสอนได้อย่างเต็มที่ ครูจะสอดแทรกคุณธรรม จริยธรรม ให้นักเรียนตระหนักเห็นถึงการเป็นคนดี และพัฒนาความรู้ ทักษะต่างๆ ให้นักเรียนอย่างสร้างสรรค์ เพื่อจะเป็นคนเก่งต่อไป โรงเรียนฮั้วเฉียวอุบลราชธานี 2 มีนโยบายในการจัดการเรียนการสอนดังนี้ 1. เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เด็กแต่ละคนเกิดมามีจินตนาการ ความคิดสร้างสรรค์ ความสามารถแตกต่างกัน ทำอย่างไรจึงจะส่งเสริมศักยภาพเด็กได้สูงสุด สนับสนุนเด็กให้เรียนรู้อย่างอิสระ มีความสุขในการเรียน ส่งเสริมให้เด็กกล้าคิด กล้าถาม เด็กจะสนุกสนานในการเรียน และจดจำเรื่องที่เรียนได้อย่างแม่นย ที่โรงเรียนฮั้วเฉียว2ห้องเรียนของเราใหญ่เท่าโลก เด็กในโรงเรียนฮั้วเฉียว2สามารถเลือกเรียนในสิ่งที่ตนชอบ สามารถนอนเรียนกับพื้นได้ สามารถเรียนภาษาอังกฤษและภาษาจีนในสระว่ายน้ำได้ 2. สอนโดยเจ้าของภาษา เด็กนักเรียนในโรงเรียนฮั้วเฉียว2เรียนรู้ภาษาจีนและอังกฤษ โดยอาจารย์เจ้าของภาษาผู้มีประสบการณ์ เน้นการเรียนภาษาต่างประเทศด้วยวิธีธรรมชาติ ผ่านกิจกรรมต่างๆที่สนุกสนาน เช่นเรียนภาษาจีนผ่านการร้องเพลง และการเต้นรำนาฏศิลป์จีน จากครูชาวจีน เรียนภาษาอังกฤษผ่านการเล่นกีฬาบาสเกตบอล ทำให้เด็กสนุกสนาน และกระตือรือร้นที่จะเรียนภาษามากขึ้น 3. จัดสภาพแวดล้อมและบรรยากาศที่เอื้อต่อการพัฒนาการเรียนรู้ของเด็ก ในโรงเรียนฮั้วเฉียว2เรามีภูมิทัศน์ที่สวยงาม สถานที่กว้างขวาง โล่ง โปร่ง สบาย
มีห้องครัวได้มาตรฐานถูกสุขลักษณะ มีทางเดินเชื่อมระหว่างอาคารเรียน ช่วยกันแดดกันฝนให้นักเรียน
ห้องเรียนของเราสะอาด จัดอย่างเป็นระเบียบ เรามีคลินิกคณิตศาสตร์ที่สามารถแยกนักเรียนออกมาสอนซ่อมเสริมเป็นรายวิชาได้ ในช่วงพักเบรกของแต่ละวัน เราจัดห้องสมุดให้เป็นห้องสมุดมีชีวิต ประกอบด้วย 3D คือ ครูดี หนังสือดี สิ่งแวดล้อมดี มีมุมอ่านหนังสือหลากหลายให้นักเรียนได้เลือกนั่ง โรงเรียนของเราเน้นการสร้างบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้อย่างมีความสุข ให้สอดคล้องกับความต้องการและความสนใจของเด็กแต่ละวัย 4. มีการจัดกิจกรรมนอกหลักสูตรที่เสริมสร้างทักษะมนุษยสัมพันธ์ของนักเรียน เมื่อเด็กได้พัฒนาทักษะต่างๆตามวัยแล้ว เด็กจะเกิดความสนใจและมีสมาธิ สามารถเชื่อมโยงการเรียนรู้ในระดับต่อไปได้อย่างต่อเนื่อง โรงเรียนจะไม่เน้นให้เด็กแข่งขันกัน แต่จะส่งเสริมให้เด็กแต่ละคนมีศักยภาพตามที่เด็กมี และปลูกฝังให้มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อกัน มีการศึกษาที่ดีที่ถูกต้อง บ่มเพาะให้เกิดการใฝ่รู้ตลอดชีวิต โรงเรียนมีกิจกรรมหลากหลายให้เด็กได้เรียนรู้ สัมผัส เพื่อเกิดความคิดจินตนาการอย่างอิสระ 5. มีห้องปฏิบัติการที่ทันสมัย โรงเรียนฮั้วเฉียว2เปิดโอกาสให้เด็กได้เรียนรู้จากประสบการณ์ตรง ผ่านการลงมือปฏิบัติ เกิดการจินตนาการ และพัฒนาการด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม อย่างเหมาะสมตามวัย 6. จัดสัดส่วนครูและนักเรียนในชั้นเรียนได้เหมาะสม โดยจัดให้มีสัดส่วนครู1คนต่อเด็ก8คน ทำให้ครูสามารถดูแลเอาใจใส่เด็กได้อย่างทั่วถึง ซึ่งพื้นฐานเด็กแต่ละคนจะมีความชอบต่างกัน มีศักยภาพไม่เท่ากัน เรียนรู้ได้ไม่เท่ากัน การจัดสัดส่วนครูที่เหมาะสม ทำให้เราสามารถเข้าถึง และรู้จักเด็กนักเรียนทุกคนได้เป็นอย่างดี ซึ่งเป็นอีกจุดหนึ่งที่สร้างความมั่นใจให้กับผู้ปกครองเป็นอย่างมาก รางวัลแห่งความภาคภูมิใจ ด้วยรูปแบบการเรียนการสอนที่แตกต่างจากที่อื่นของโรงเรียนฮั้วเฉียวอุบลราชธานี 2 ที่เน้นการเรียนรู้อย่างมีความสุข ส่งเสริมให้นักเรียนมีความฉลาดทางอารมณ์ หรือ EQ ควบคู่ไปกับความฉลาดทางปัญญา หรือ IQ ซึ่งได้พิสูจน์ให้เห็นเป็นที่ประจักษ์แล้วว่า นักเรียนของเรานำความภาคภูมิใจมาสู่โรงเรียนมากมายตั้งแต่ปี 2548 ซึ่งเป็นปีแรกที่เราเปิดทำการเรียนการสอน อาทิ รางวัลชนะเลิศที่ 1 การแข่งขันพูดภาษาจีนระดับประถมศึกษา ชนะเลิศที่ 1 การแข่งขันพูดภาษาจีนระดับมัธยมศึกษา ชนะเลิศที่ 1 การประกวดการแสดงศิลปะวัฒนธรรมจีนระดับมัธยมศึกษา และรางวัลต่างๆอีกมากมายในปี 2549 และทุกๆปีที่ผ่านมา ล่าสุดในปี 2553 นี้ นักเรียนของเราคือนายธัญชาติล้อพงพาณิชย์ ยังสามารถคว้ารางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การประกวดสุนทรพจน์ภาษาจีนระดับประเทศ และได้รับทุนไปทัศนศึกษาที่เมืองปักกิ่ง สาธารณรัฐประชาชนจีน เป็นเวลา 2 สัปดาห์ ในระดับประถมศึกษา เด็กหญิงฟ้าใสเหรียญรักวง ได้รางวัลชนะเลิศประกวด การอ่านออกเสียงและพูดภาษาจีน โดยเป็นตัวแทนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในงานศิลปหัตถกรรมภาคตะวันออกเฉียงเหนือครั้งที่ 60 นอกจากจะเด่นในด้านภาษาจีนแล้ว ในส่วนของภาษาอังกฤษ นักเรียนของเรายังสามารถแข่งขันได้รับรางวัลชนะเลิศที่ 1 ละครสั้นภาษาอังกฤษในระดับจังหวัดอีกด้วย จึงเป็นที่ประจักษ์แล้วว่าการเรียนการสอนในโรงเรียนฮั้วเฉียว2ที่เน้นการเรียนรู้อย่างมีความสุข สอดแทรกคุณธรรม จริยธรรม ให้เด็กเป็นคนดี และพัฒนาสติปัญญาให้เป็นคนเก่งนั้น สามารถสร้างเยาวชนให้ออกมาเป็นสมาชิกที่ดีในสังคม และมีวุฒิภาวะทางอารมณ์ พร้อมที่จะดำรงชีวิตในสังคมได้อย่างสร้างสรรค์ต่อไป กิจกรรมของโรงเรียน โครงการภาคฤดูร้อน ทุกๆปิดเทอมภาคฤดูร้อน โรงเรียนฮั้วเฉียว2จะจัดโครงการพานักเรียนไปทัศนศึกษาที่ประเทศจีน เป็นเวลา 20-24 วัน เพื่อเป็นการเปิดโลกทัศน์ และเป็นการสร้างเสริมประสบการณ์ชีวิตให้นักเรียน ได้มีโอกาสนำภาษาจีนที่เรียนในโรงเรียนไปใช้ได้จริง ในประเทศจีน และเป็นการได้เรียนรู้การใช้ชีวิตในต่างแดนด้วย โดยเด็กๆจะได้เรียนภาษาจีนในประเทศจีนจริงๆ สิ่งแวดล้อมรอบๆตัวทุกอย่าง ตลอดจนเพื่อนๆเป็นชาวจีนทั้งหมด ชีวิตความเป็นอยู่ อาหารการกินเป็นไปแบบจีนจริงๆ ซึ่งทุกครั้งเมื่อเด็กๆกลับมาในแต่ละปีของภาคเรียนฤดูร้อน ผู้ปกครองจะประทับใจกับการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นของบุตรหลานตนเอง เพราะเด็กๆจะมีความมั่นใจในตนเองมากขึ้น กล้าพูดภาษาจีนมากขึ้น เพราะได้เห็นประโยชน์ของการเรียนภาษาจีนที่สามารถใช้ได้อย่างกว้างขวางในสังคมปัจจุบัน นอกจากนี้ในเรื่องระเบียบวินัย การมีโอกาสได้ออกไปอยู่ร่วมกับผู้อื่นในโรงเรียนประจำที่มีครูดูแลอย่างเข้มงวด ทำให้เด็กๆได้เรียนรู้การอยู่ร่วมกัน รู้จักเคารพผู้อื่น รู้จักการแบ่งปัน รู้จักความอดทน ซึ่งเป็นสิ่งที่เด็กๆค่อนข้างละเลย เมื่ออยู่กับคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านของตนเอง ในโอกาสสุดท้ายนี้ สิ่งสำคัญที่จะละเลยไม่ได้คือ คณะผู้บริหารโรงเรียน ครูและนักเรียนทุกคน ขอกราบขอบพระคุณผู้มีอุปการะคุณต่อโรงเรียนทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมสร้างโรงเรียนฮั้วเฉียวอุบลราชธานี 2 จนสำเร็จมาถึงทุกวันนี้ ตั้งแต่เริ่มก่อสร้างโรงเรียนในปีแรก จนกระทั่งแล้วเสร็จและเปิดทำการเรียนการสอน รวมทั้งบริจาคทุนทรัพย์ เพื่อพัฒนาการเรียนการสอนอย่างต่อเนื่อง ตลอดจนจัดสรรอุปกรณ์การเรียนและสื่อต่างๆ ให้นักเรียนได้เรียนรู้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ ทั้งนี้ทั้งนั้น งบประมาณในการก่อสร้างโรงเรียน และพัฒนาการเรียนการสอน ส่วนใหญ่ได้มาจากจิตศรัทธาของครอบครัวศิษย์เก่า ผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีชื่อเสียง รวมทั้งกลุ่มพ่อค้า นักธุรกิจในจังหวัดอุบล และจังหวัดใกล้เคียงหลายจังหวัด ที่มีจิตศรัทธาร่วมบริจาคทุนทรัพย์ เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนให้มีโรงเรียนจีนดีๆ อยู่คู่กับจังหวัดอุบลราชธานี เพื่อให้เป็นสถานศึกษาอีกทางเลือกหนึ่งของเยาวชนต่อไป ในโอกาสวันปีใหม่จีน หรือวันตรุษจีน คณะครูและนักเรียนโรงเรียนฮั้วเฉียว2ได้ไปกราบเยี่ยม เพื่ออวยพรและระลึกถึงผู้มีพระคุณทั้งหลายเหล่านั้นทุกๆปี ซึ่งถือเป็นธรรมเนียมปฏิบัติสืบทุกรุ่น กราบขอบพระคุณผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ